ใช้หนังสือสีดำอ่ะ
อ้าวสบายดีทุกคนนอกในไทยลาวสวัสดีครับ วันนี้มาพบพ่อกับบ่าวลาวอีกเช่นเคยครับ ที่นี่คือถนน อ่าน่าจะเป็นหลัง
ลูกค้า
พัฒนานิคมเนาะ แถวระยองครับระยองจะไปเชื่อมต่อระหว่างหมายเลขสามหกครับ
ใส่หัวข้อไปได้ไหม
นี่คือถนนชนบท
ไม่พูดกับกูเลย
หนึ่งสามหนึ่งเก้า
รอบ
ถ้าจำบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ
ก็บอกเจดอยู่แล้วนี่
ถนนก็ถือว่า
ไอ้พื้นหลังเนี่ยกูบอก
เป็นทาง ตรงอย่างเดียวครับ ด้านหลังเป็นถนน แล่นเรียบด้านหลังครับ ด้าน ด้านทางหน้าจะเป็นถนนใหญ่ครับเลยมาเส้นนี้เพราะว่า เห็นบรรยากาศเขียวขจีพี่น้องเลย นี่แหละครับ การท่องเที่ยว ของลาวเริ่มซบเซาแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นนำผู้บริหารจังใด
เบี้ยงกูเลยตอนนี้คือแบบ
อยากให้กู้นา ประเทศเจ้าของต้องทำ แบบนี้ครับก็คือส่วนมากคนไทยจะเขาไปเที่ยวเนาะ เฮ็ดจังได ให้เขาเชื่อถือก็คือหนึ่งเลยก็คือ การไปพักบ้านคนอื่นนะครับไม่ต้องไปจับเขาดอกมันเป็น สิทธิเสรีภาพ ให้สิทธิเสรีภาพกับเขานะครับเพราะว่า เขาไปเที่ยวเขาก็อยากไปหาหมู่หาพวกเพื่อไปหาผู้แสผู้สาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากไปนอนบ้านมันก็สิเป็นหยังครับ กับ ถ้าถ้าถ้ารัฐเขาบริหารแบบนี้ได้คือว่า บอกกองร้อน บอก พวกเกี่ยวข้องทางภาครัฐนะครับ คือว่า ทำเป็นแบบ อนุโลมให้กันซะ อ่าเป็นการอนุโลม แล้วนักท่องเที่ยวก็สิกล้าเขามาเขามาเที่ยวครับ เขาจังกล้าเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องพวกอ่าแม่ค้าแม่ขายเนาะ ที่ผ้าหรือบ่ว่าที่พัก รีสอร์ทต่างๆครับ ก็มักแบบ คิดค่า ที่พักแพงเกินไปครับเห็นคนไทยบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดแบบนี้เขาก็บ่อยากสิมาอีก มาเทื่อเดียวเขาก็โอ้เข็ดแล้วว่าซั่นล่ะ เฮ็ดจังได มาแล้วเขาก็บ่อยากมาแล้ว ประเทศลาวเฮาถ้าอยากให้ดีต้องกู้หน้าคืนครับคือว่า อนุโลมทุกอย่างแนวต้องตรวจสอบ อ่าหน่วยภาครัฐหน่วยภาคที่เกี่ยวข้อง ลงไปตรวจสอบ ให้ความรู้ครับแม่พ่อค้าแม่ค้า ให้ความรู้ครับ ตำรวจ บอกตำรวจ ว่าบ่ต้องเฮ็ดจังซั่นจังซี่ ปล่อยเขาเข้ามาเลยเราบ่ได้ทำผิดหยังคันจำผิดก็จังว่าอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าสิดีล่ะผมว่านี่ถ้าทำได้นะ ผมมั่นใจเลยว่าคนไทยที่เขาไปเที่ยวหลายเพราะว่าไทย ไทยกับลาวก็ใกล้ๆกันลาวกับมีธรรมศาสตร์ไทยมักเขาไปเที่ยวครับ เขาบ่ได้ไปเบิ่งดอกตึกล่าบ้านช่องนั่นบ้านเขาก็มีแล้วถนนหนทางเขาก็มีแล้ว ความสวยงามความอลังการเขาก็มีแล้วแต่ว่าเขาอยากไปเที่ยวแค่ ธรรมศาสตร์ครับธรรมศาสตร์ อุดมสมบูรณ์ ถ้าถ้าลาวทำได้แบบนี้บ่รับรองว่าบ่ว่าแต่ไทยล่ะครับต่างชาติก็มาหลายพี่น้อง
ที่มาถึงเก่งรีบขึ้นห้องเลยมันรถตู้เมื่อวานปกติ
เฮ็ดจั่งใดให้เขา
ยืนเจ้าที่
ไว้วางใจเนาะ
นี่ผัดกับข้าว
ก็ต้อง ต้องทำแบบนั้นล่ะครับเฮ็ดกู้หน้าคืนก็คือบ่ต้องไปจับเขา นอกจากทำผิดครับนอกจากทำผิดกฎหมายคือกฎหมายแบบ แบบนี้แบบให้ไทยคนไทยไปบ่ให้นอนอยู่บ้าน ญาติบ้านหมู่บ้านพวกนี้ก็คืออนุโลมกันซะ เรื่องที่มันอนุโลมได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มันเป็นการกระตุ้นนักท่องเที่ยว ให้เขามา เที่ยวประเทศลาว อย่างหนึ่งก็เศรษฐกิจก็สิได้หมุนเวียนดีเงินบ่เฟ้อ เฮ็ดให้ อ่าเป็นความเป็นแบบ ถือหน้าถือตาของประเทศลาวครับเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวเขาติดใจ เฮ็ดให้เขามีความสุขมาเที่ยวแล้วม่วนครับปลอดภัยถนนหนทางก็ดี เดินทางไปมาสะดวกสบายปลอดภัยครับ เอาจุดสำคัญก็ได้เอาจุดสำคัญทำถนน เขาที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่มัน จุดสำคัญนะครับที่ไปมาสะดวกเนาะ
ใช่
แต่ว่าบ่าวลาวก็คิดว่า ควรสิเอาแบบอย่างจากไทยเนาะ เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานเขาเฮ็ดแนวใดเฮ็ดจั่งใด นักท่องเที่ยวก็จั่งเข้ามาได้ก็เพราะว่าประชาชนร่วมใจกันแนวนี้แหละ ตำรวจเขาบ่ได้ไปจับเด้คันบ่ได้ทำผิด ไปนอนบ้านไผก็ได้พี่น้องอยู่ไทยนั่นสิทธิเสรีภาพ เต็มที่ครับ เป็นอ่าสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลนี่เขาบอกว่า ได้ไปยุ่งเกี่ยวกันได้พี่น้อง เขาบ่ได้ไปจับไปปรับไหมเด้ คือตำรวจลาวเฮาได้สิหาแต่เงินอย่างเดียวสิเอาเงินอย่างเดียว เฮ็ดแบบนั้นมันก็บ่เฮ็ดให้คนเขาซังเขาบ่อยากไปครับ บ่อยากไปเที่ยวอีกเลย โอ้ถนนเส้นนี้ก็ขนาด
น่ากลัวเขา
ถือว่าในป่าเด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นเป็นไกลโรงงานเติบอยู่ดอก
เวลาในการรั่ว
ส่วนโรงงานจะอยู่ทางพูน
สบาย
แต่ทางนี้เป็นทาง บ่ค่อยมีหมู่บ้านเด้พี่น้อง หมู่บ้านห่างๆนี่ขนาด ถนนที่เขา บ่แม่นว่าสำคัญปานใดเด้พี่น้องเขาก็ยังเฮ็ดแบบ ทุกอย่างทุกแนวนี่ดีหมด เป็นทางตัดครับทางตรงอย่างเดียว ส่วนมากก็สิไป ให้ไปสวนของชาวบ้านครับทางเส้นนี้ มาเว้าต่อทาง ลาวเฮาเนาะเดี๋ยวเอาไทยเป็นแบบอย่างครับ เห็นบ่เขมรครับเขาพระวิหาร เพิ่นไปสร้างทางเพิ่นปิดทางขึ้นจากไทยเด้เพิ่นบ่ให้ ขึ้นทางไทยเพิ่นไปสร้างเองบัดนี้เพิ่นสิให้ขึ้นทางเพิ่น ทางเขมรนั่น ไปไปมาๆนักท่องเที่ยว บ่มีจักคนบ่ได้ขึ้นได้คู่มื้อนี่พี่น้อง เขาขึ้นไปยาก มันเดินทางไกล อ้อมขึ้นเขาลงเขามันสูงเนาะ แต่ว่าขึ้นทางไทยนี่ขึ้น ทางสะดวกสบายแหละก็มันบ่ชันแห้งทางขึ้นมา และอีกอย่าง ความสะดวกสบายแล้วก็ สิ่งสิ่ง สิ่งอำนวยความสะดวกรอบด้านมันมีครบครับ ก็เลยเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาทางไทยเนาะ คิดว่าเพิ่นสิ ต่อไปอนาคตอาจสิ มาง้อไทยคือเก่าครับให้เปิด ทางขึ้นทางเขาพระวิหารทางไทยนี่แหละทางมอยแดงคือเก่าถ้าเบิ่งโลดพี่น้อง เส้นนี้ก็คือตัดมาเข้ามาเส้นใหญ่แหละครับ เส้นที่ไประยอง เส้นสามสิบหกครับ ถือว่าเป็นทางคอนกรีตสี่เลนตลอดเลยพี่น้องเลย ทางกว้างขวาง แนมไกลๆขึ้นโน่นเหรอ ขึ้นเนินแล้วก็สีลงเนินพี่น้องครับสวยงาม ย่านนี้เป็นเมืองที่อุตสาหกรรม ระดับต้นๆของประเทศไทยครับ
งานเนาะ
แหล่งอุตสาหกรรม ผลิตส่งออกนอกประเทศพี่น้องครับขึ้นเรือลงเรือ ส่งทั่วโลก ประเทศลาวเฮาก็ นักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวเขาบ่ค่อยซื้อหยังกลับมาดอกต้องมีแต่ พวกผ้าไหมส่วนใหญ่เนาะผ้าไหมเมืองลาวเพราะว่าประเทศเขาเป็นประเทศผู้ผลิต อย่างมากอะ อาหารการกินนี่แน่นอนต้องกินอยู่แล้วพี่น้องต้องซื้อกินอยู่แล้ว แต่ว่าคนลาวเฮาก็ พยายามอย่าเอาเปรียบครับ อย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวเนาะบ่ว่าไทยต่างประเทศ เฮ็ดให้เขาติดใจนะพี่น้อง
หล่อสุดแล้วตอนเนี้ย
กู้หน้าคืนแหน่ รัฐบาลเฮ็ด เฮ็ดให้มันดีๆเฮ็ดให้มันสวยงามให้เขานับถือหน้าถือตา ให้เป็นอย่างอย่างครับ คนเคยไปเที่ยวแล้วเออรู้สึกว่ามีความสุข มีความปลอดภัยใจดีแท้ชาวลาวบ่กด เอา ราคาขึ้นราคา เอาแบบราคาธรรมดานี่ก็โอเคแล้วพี่น้องบ่ต้องเอากำไรหลายดอก นิดๆหน่อยๆ ให้เขาเชื่อมั่นเนาะประมาณนี้ล่ะก็ฝากบอกกันเด้อ ชาวลาวเอ้ย ฝากบอก ทางผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ที่เกี่ยวของเนาะถ้าทำได้แบบนี้ถือว่ากู้หน้าได้เลยครับ เอาละครับโอ้ยแนมไปไกลๆ คุณลงเนินได้พี่น้องสวยงามแม่งข้างใน ไปอีกไกลๆเนี่ยมันเข้าไปมาตาพุธครับ บ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายล่ะบ่แม่นมาตาพุธ ไปทางอำเภอบ้านค่ายพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้อง <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อนเด้อ พบกันคลิปหน้าเฮ็ดหยังกระทายเมิดละพี่น้อง สบายดีสวัสดีครับ